Is my own life Channel สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปใช้งานนะครับ วางบุ๊กมาร์กในมือถือ ไอโฟน นะครับ ก็คลิกเลือก Google Chrome เลยนะครับ เมื่อเปิด Google Chrome มาแล้วนะครับ ก็ค้นหาคำว่า YouTube Studio นะครับ ในช่องค้นหาได้เลยนะครับ เมื่อเราพิมพ์ลงไปมันก็จะมีคำค้นหาขึ้นมานะครับ เราก็กดเข้าใช้งานได้เลยนะครับ YouTube Studio นะครับ ที่ด้านล่างนะฮะตามที่ทำลูกศรไว้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกคำว่า sign in นะครับ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้นั่นเองนะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าสตูดิโอของเรานั่นเองนะฮะ เห็นเครื่องหมายด้านล่างมุมขวานี่ไหมครับนะครับ เราก็กดเข้าไป1ครั้งนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ และมันจะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับคลิกได้ตามลูกศรที่ผมทำไว้เลยนะครับ คลิกเข้าไป1ครั้งตรงสัญลักษณ์ด้านบนมุมขวาตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะเปิดหน้าต่างบุ๊กมาร์คเครื่องมืออะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้เราก็เลื่อนลงล่างนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเจอคำว่าเพิ่มลงในบุ๊กมาร์กมีสัญลักษณ์รูปดาวตรงนั้นนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะวางหน้าสตูดิโอในบุ๊กมาร์กนะครับ เมื่อวางบุ๊กมาร์กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ออกจากหน้าต่างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็มาเข้ามือถือใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Google Chrome นะครับ เพื่อที่จะไปใช้งานบุ๊กมาร์กที่เราวางไว้ในระบบนะครับมันก็จะมาที่รูปค้นหาตรงนี้นะครับเราไม่ต้องค้นหาแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปตรงคำว่าบุ๊กมาร์กที่มีรูปดาวนะครับ เพื่อเลือกใช้ YouTube Studio ของเรานะครับบุ๊กมาร์กตรงนี้นะครับของผมมีอยู่ 3 ส่วนที่ทำแบ่งแยกไว้นะครับ ของเพื่อนๆมีกี่ส่วนเอ่ยหรือว่ายังไม่เคยสร้างนะครับ ก็มันก็จะมีหน้าต่างที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เลือกบุ๊กมาร์กได้ต่างๆนะครับ ว่าส่วนที่เราบุ๊กมาร์กไว้ที่เราต้องการอยู่ตรงไหนนะครับ เมื่อเราเลือก YouTube Studio ของเรานะครับมาตรงนี้มันก็จะเจอหน้าแดชบอร์ดของช่องนะครับ ใต้รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ YouTube นะฮะเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปใช้งานได้แต่ละหน้าเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับก็ลองไปเรียนรู้กันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ